สำนักงานกศน ร่วมกับ สำนักงานปปช ภูมิใจเสนอ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการสโมสรสุจริตครับ สโมสรเราจะไม่เอาคำว่าทุจริตหรือว่าคอร์รัปชันนะครับ
ผู้ชมครับก็ถือได้ว่าเป็นเรื่องราวดีๆนะครับที่ทางปปชนั้นนำมาฝากให้กับพวกเราเป็นประจำครับ
รายการ สโมสรสุจริต
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการสโมสรสุจริตครับเราติดตามชมกันได้นะครับวันและเวลาเดียวกันนี้ครับซึ่งถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งช่องทางสำคัญครับของการที่จะมาเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารต่างๆนะครับแล้วก็เรื่องราวของการทำงานครับในภารกิจของปปชครับที่จะมาเป็นส่วนหนึ่งของสังคมไทยครับในงานป้องกันและก็ปราบปรามการทุจริตแห่งชาตินะครับวันนี้เองนะครับทางปปชนั้นก็ได้มีการกำหนดนโยบายต่างๆอย่างมากมายครับในภารกิจนั่นก็คือเรื่องของการจะปลูกจิตสำนึกไปยังกลุ่มเยาวชนนักศึกษาครับให้เขามีจิตสำนึกนะครับแล้วก็มีมีส่วนร่วมครับในการที่จะร่วมกันนะครับป้องกันแล้วก็แก้ไขปัญหาการทุจริตทุกรูปแบบที่เกิดขึ้นกับประเทศไทยครับถามว่าทำไมปปชนะครับถึงได้มองเห็นความสำคัญของกลุ่มเยาวชน กลุ่มนักศึกษาต่างๆเหล่านี้ครับโครงการต่างๆเหล่านี้นะครับมีการดำเนินงานอย่างไรมีการทำงานกันอย่างไรบ้างครับแล้วก็ความรู้สึกนะครับของสมาชิกที่เข้าร่วมในโครงการนี้เขามีความรู้สึกอย่างไรช่วงหน้านะครับในช่วงของสุจริตจับประเด็นในวันนี้ครับเราจะพาคุณผู้ชมนั้นไปพูดคุยกับน้องๆเยาวชนนะครับที่ได้มีส่วนร่วมครับในการขับเคลื่อนกับโครงการนี้ครับแต่ว่าในช่วงนี้เองนะครับเราไปติดตามเรื่องราวดีๆครับจากทางปปชนะครับในช่วงของสุจริตติดตามครับ
ช่วงสุจริตติดตาม
ขอรับฉัน รับไม่ได้
ของใช้เยอะแยะเลยนะแต่ไม่มีตังค์ซื้อ
สวัสดีครับท่านขุน พอดีแม่ให้มารับเบี้ยค่าอาหารรับรองแขกจากท่านขุนนะครับ
มาดีเลยข้าเตรียมเบี้ยไว้ให้แล้วแหละ อืมอ่ะนี่ข้าเพิ่มมาอีกเท่าตัวจากที่ตกลงกันเอาไว้จัดอาหารให้เต็มที่เลยนะ จะให้อยุธยาเสียหน้ามิได้
ได้สิครับท่านขุน แค่นี้สบายมาก
เออดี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 
ขอหักสักห้าสิบเปอร์เซ็นต์ไปซื้อมาในมังกรนะแม่จ๋า ยังไงแม่ไง
รู้นะว่าคิดอะไรคิดจะอุบอิบเงินแม่ใช่ไหมเจ้าแจ็คแม่ได้ยินหมดแล้ว
ไง
หัดโกงตั้งแต่เด็กเลยนะเราอะ
โอ้ยรู้ได้ไงเนี่ย
คิดโกงแม่ตัวเองแบบนี้ก็นับว่าเป็นการยักยอกทรัพย์ของผู้อื่นนะครับแล้วการจะเอาทรัพย์ของผู้อื่นไปใช้ประโยชน์ส่วนตนก็เป็นเรื่องไม่ควรทำอย่างยิ่งจะสร้างนิสัยคอร์รัปชันในอนาคตควรเลิกซะตั้งแต่ตอนนี้นะครับ
ขอโทษครับ
เป็นอย่างไรกันบ้างครับคุณผู้ชมครับกับเรื่องราวดีๆนะครับที่ทางปปชนั้นได้นำมาฝากให้กับคุณผู้ชมนะครับในรายการสโมสรสุจริตแห่งนี้กันเป็นประจำนะครับเดี๋ยวช่วงนี้พักกันสักครู่ครับช่วงหน้ากลับมาติดตามในช่วงของสุจริตจับประเด็นครับ
ขอบคุณท่านมากครับ ถ้าไม่ได้ท่านนะ โครงการนี้ไม่สำเร็จแน่นอนเลย ส่วนในเรื่องยังว่าเนี่ย
ก็ต้องช่วยเหลือกัน
เงินสกปรกเอาคืนไป เอาคืนไป
อย่าให้คนโกงมีที่ยืนในสังคม องค์กรต่อต้านคอร์รัปชันประเทศไทย
ขี้โกง
อย่าให้คนโกงมีที่ยืนในสังคม องค์กรต่อต้านคอร์รัปชันประเทศไทย
ช่วงสุจริตจับประเด็น
ครับคุณผู้ชมครับกลับเข้าสู่ช่วงของสุจริตจับประเด็นในวันนี้ครับผมกำลังมาติดตามนะครับภารกิจของน้องๆเยาวชนครับที่ได้มีการเข้าร่วมโครงการนะครับในส่วนของการป้องกันนะครับที่ทางด้านของปปชนั้นได้มีการส่งเสริมไปยังกลุ่มเยาวชน กลุ่มนิสิตนักศึกษาครับเพื่อที่จะเป็นพลังสำคัญนะครับในการขับเคลื่อนการทำงานครับการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาตินะครับซึ่งในช่วงนี้ครับขอแนะนำนะครับน้องๆสองคนครับท่านแรกนะครับก็คือ น้องถิรพรสิงห์ลอครับซึ่งเป็นรองประธานรุ่นนะครับยุวทูตของปปชครับและอีกท่านหนึ่งครับก็คือน้องศักดิกรเจนใจครับเป็นประธานยุวทูตปปชภาคกลางครับทั้งสองคนเลยนะครับที่ได้มีโอกาสเข้ามาร่วมงานกับทางปปชในลักษณะของการดำเนินโครงการนี้นะครับอยากถามสักนิดนึงครับถามที่ทางด้านของน้องถิรพรก่อนแล้วกันนะครับว่าก่อนที่จะเข้ามาร่วมโครงการนี้ครับความรู้สึกของเรามุมมองความคิดในเรื่องของการทุจริตเนี่ยคืออะไรครับ
คือหนูว่าการทุจริตมันเป็นหนึ่งในปัญหาสังคมไทยอะค่ะที่ว่าปัญหาสังคมไทยตอนนี้เราก็จะเห็นว่ามันมีปัญหาที่หลากหลายมากใช่ไหมคะทั้งเล็กทั้งใหญ่
ครับ ครับ
แต่ว่าในเรื่องการทุจริตเนี่ยที่ที่ดูแลเรื่องนี้อยู่ก็คือมีปปชเป็นหลักใช่ไหมคะ
ครับ
แต่ว่ามันยังมีอีกหลายบทบาทที่นักศึกษาอย่างเราหรือตั้งแต่เด็กเนี่ยที่สามารถทำได้
ครับ
แต่เรามักจะนึกไม่ถึงอะค่ะเพราะว่าเรามักจะมองว่าเรื่องทุจริตอาจจะเป็นเรื่องไกลตัวเป็นเรื่องที่ใหญ่เกินไปแล้วเราจะทำอะไรได้ใช่ไหมคะแต่ถ้าเราลองมามองตั้งแต่เด็กเนี่ยเราลองถามตัวเองว่าสิ่งไหนบ้างที่เราเห็นแล้วเราคิดว่ามันเป็นการทุจริต
ครับ ครับ
แล้วเราก็น่าจะทำอะไรหรือแก้ไขอะไรได้บ้างอย่างน้อยก็คือจากตัวเราเองก่อนนะคะ
ครับถิรกรแล้วครับคิดว่าการทุจริตการคอร์รัปชันหรือว่าสิ่งที่มันไม่ดีในเรื่องพวกนี้ครับคืออะไรครับ
ใช่
จริงๆแล้วการทุจริตบางคนอาจจะบางบางบางเรื่องบางราวนะครับ บางเหตุการณ์อาจจะไม่รู้ว่าเป็นการทุจริต
ครับ ครับ
อย่างเมื่อกี้ต่อยอดก็คือของเอ่อที่
นิวพูด
นิวนิวพูดไปก็คือ
ครับ
เรื่องที่แบบเด็กๆเราทำเช่น การลอกข้อสอบหรือว่าการเอ่อแซงคิวเวลาเข้าแถวอย่างเงี้ยครับจริงๆมันคือการโกงอย่างหนึ่งแต่ว่าเราอาจจะไม่รู้อ่าเนี่ยครับเราก็ต้องปรับมุมมองอะครับว่าการโกงอะคือ
ครับ ครับ
เรื่องเล็กๆซึ่งจริงๆ
ใช่
ครับ
แล้วเรื่องเล็กๆพวกนี้ครับมันอาจจะทำให้ปลูกฝังจิตใจเราทำให้
อืม
เราอาจจะทำเรื่องใหญ่ขึ้นมาก็ได้
ครับในฐานะที่วันนี้เองหน้าที่ของเราก็คือเรื่องของการศึกษานะครับการเรียนแล้วก็ในส่วนของอาจจะไม่ได้มีภารกิจอื่นๆในด้านของการทำงานด้วยมองอย่างไรครับว่าการที่เรารู้ตัวตนของเราเองว่าณวันนี้เองถ้าเกิดว่าเรื่องของการทุจริตเรื่องของการโกงนะครับแม้แต่การลอกข้อสอบหรือว่าแม้แต่การที่เราไม่ต่อคิวเขาไปแซงคิวเขาเลยนะครับ
อ่า
จากปัญหาจุดนี้ที่เราอาจจะมองว่ามันคือชีวิตของเราเองแล้วก็เป็นปัญหาที่เล็กๆแต่วันหนึ่งที่เกิดว่าเราไม่ทำความเข้าใจแล้วก็ไม่ขจัดมันออกไปจากตัวเราเลยครับพอถึงวันหนึ่งที่น้องๆเนี่ยเติบโตขึ้นไปเป็นบุคลากรของประเทศชาตินะครับมันจะเกิดอะไรขึ้นกับประเทศครับ
คือมันเหมือนกับว่าวันนี้เราเป็นเด็กเรามองว่าเนี่ยเป็นเรื่องเล็กแล้วเราจะรู้ได้ไงว่าถ้าวันหนึ่งเรามีบทบาทในสังคมเราทำหน้าที่ใหญ่โตเอาวันหนึ่งสมมติว่าถ้าเราต้องมาบริหารประเทศขึ้นมาไม่ว่าจะเป็นข้าราชการหรือว่าหน่วยงานไหนนะคะ
ครับ ครับ ครับ
แต่เรากลับมองว่าสิ่งที่อยู่ตรงหน้าเราก็เป็นเรื่องเล็กน้อยเหมือนกันทั้งๆที่สำหรับสังคมและคนภายนอกอาจจะมองว่านั่นมันคือเรื่องใหญ่ของประเทศนะ
ครับ
นั่นมันคือเป็นเรื่องที่สำคัญแล้วคุณทำแบบนั้นไม่ได้ แต่เรากลับมองว่ามันก็ไม่เห็นต่างอะไรจากตอนที่เราเป็นเด็กแล้วการลอกข้อสอบก็ชิวๆธรรมดาไม่เป็นอะไรหนูว่าบางทีแล้วเราควรที่จะ
ครับ
ทำยังไงให้เราสำนึกได้ตลอดเวลาว่าสิ่งไหนถูกสิ่งไหนผิด
ครับ
คือบางอย่างเนี่ยบางเรื่องตอนเด็กเนี่ยหนูยังจำได้ถึงตอนนี้ว่า เรื่องนั้นน่ะมันผิดแล้วมันฝังใจเราแล้วเราก็พยายามที่จะไม่ทำอีกอะ
ครับ
แต่มาถามว่ามันยากไหมมันก็มันก็ยากหนูว่าหลายๆคนน่ะ
ครับ
ก็รู้ว่าตัวเองอะทำอะไรผิดแต่ว่า จะสะกดใจตัวเองได้ไงว่าไม่ให้ไม่ให้ทำแบบนั้นอีก มันก็ต้องเริ่มจากเรื่องเล็ก ๆ ใช่ไหมคะ
ครับณจุดนี้เองครับคิดว่าอย่างไรครับกับสังคมเรานะครับที่อาจจะให้โอกาสกับคนที่ไม่ดีเลยนะครับหรือว่าอาจจะเป็นคนแค่สีเทาๆแต่ว่าเขาอยากกลับมาเป็นคนดีอ่ะณจุดนี้เนี่ยกับเรื่องของการโกงนะครับเราคิดว่ามันเป็นส่วนสำคัญอย่างไรกับการพัฒนาประเทศครับ
สมมุติว่าถ้าเป็นคนที่เอ่ออยากจะกลับตัวใช่ไหมครับกลับได้เลยทันทีทันใดไม่ไม่จำเป็นต้องให้คนอื่นบอก
ครับ อืม
ถ้าเราอยากกลับตัวเราก็เลิกทำชั่วเลิกไม่ทุจริตไปแต่ว่าในเรื่องของคนที่
ครับ
ยังคิดไม่ได้อ่าใช่ไหมครับถ้ายังคิดไม่ได้คือเขามองแค่ผลประโยชน์อย่างที่นิวบอกว่าเออบางเรื่องบางราวเราคิดว่ามันไม่มันไม่สำคัญแต่จริงๆแล้วคือไอ้เรื่องพวกนั้นนะคือเขามองแค่ผลประโยชน์ของตนเองเขาเลยคิดว่ามันเป็นเรื่องเล็กเพราะเขาว่าขอให้เขาได้ประโยชน์
อืม ครับ ครับ
อย่างการแซงคิวเรื่องเล็กๆอย่างเงี้ยก็คือเขาได้ประโยชน์ในการที่เขาไปได้เร็วขึ้นหรือการลอกข้อสอบเขาก็ได้คะแนนดีเอ่อมันเรื่องของผลประโยชน์เราต้องปลูกฝังจิตใจของเอ่อของคนดังนั้นเราจึงเริ่มที่เยาวชนนะครับเพราะว่าการที่เราจะมาปรับเปลี่ยนผู้ใหญ่มันก็ยากละไม้แก่ดัดยากใช่ไหมครับมันก็ต้องดัดที่ไม้อ่อนๆใช่ไหมเราก็เลยคิดว่าเออถ้าเราเริ่มที่เยาวชนเพราะว่าเราเองก็เป็นเยาวชน
ครับ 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 ครับ
เราก็เลยอยากจะถ่ายทอดให้กับเยาวชนแล้วเยาวชนเหล่านั้นให้ไปสร้างเครือข่ายต่อ
นิวครับเข้ามาในโครงการนี้อย่างไรครับ
ก็คือว่าจากที่พูดไปเมื่อกี้นะคะว่าเราเห็นว่ามันเป็นปัญหาสำคัญ
ครับ
นิวคิดว่าเรื่องของการทุจริตคอร์รัปชันเนี่ยมันลากยาวไปถึงเรื่องระเบียบวินัยความโปร่งใสอะไรในสังคมไปหมด
อืม ครับ
คือมันไม่ใช่แค่เป็นจุดเดียวอะแต่มันเหมือนกระจายตัวไปหมด ทีนี้แล้วเราก็เริ่มนักศึกษาเนี่ยถ้าเป็นนักศึกษาที่ตื่นตัวก็อาจจะเริ่มหาโครงการหรือโอกาสดีๆ
ครับ
ที่จะสามารถผลักดันตัวเองให้ไปมีส่วนร่วมได้ และนิวก็คิดว่าเออจากปีที่แล้วเนี่ยที่เรามียุวทูตปปช
ครับ
รุ่นที่หนึ่งเนี่ยนะคะ เราก็คิดว่ามันก็อาจจะเป็นโอกาสที่ดีที่เราได้ลองเข้ามา เผื่อว่าเราจะทำอะไรได้มากไม่มากก็น้อย ใช่ เพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยการได้คุยกับเพื่อนหรือได้แชร์กันว่า
ครับ
เธอคิดเห็นยังไงเราสามารถทำอะไรได้บ้างในจุดเล็กๆเนี่ยก็อาจจะเป็นก้าวสำคัญ
ครับ
ที่ยิ่งใหญ่พูดดูสวยนะแต่หนูว่ามันเป็นมันเป็นอย่างนั้นจริง
มันเป็นเรื่องจริงครับมันเป็นเรื่องจริงนะครับครับจากเราที่มองเห็นนะครับว่าประเทศชาติของเรานั้นเติบโตช้าพัฒนาช้าก็เนื่องด้วยกับปัญหาเรื่องการทุจริตเรื่องการโกงแบบนี้ขึ้นมาทำให้เรานั้นมีความสนใจว่าอยากจะเข้ามาร่วมในโครงการนี้นะครับ
ๆใช่ค่ะ
การที่เข้ามาใหม่ๆนะครับรู้สึกอย่างไรบ้างว่าเราจะต้องมีการเตรียมตัวอย่างไรต้องมีการทำตัวอย่างไรครับที่จะซึมซับทุกสิ่งทุกอย่างที่ทางปปชเนี่ยเขาได้มีการส่งเสริมให้กับเราเพื่อที่จะนำความรู้ต่างๆเหล่านี้ครับไปใช้พัฒนากับสังคมต่อไปนะครับ เอานี้ก่อนครับ
ก็คืออย่างเริ่มแรกเนี่ยหนูว่าตั้งแต่เขียนใบสมัครมาเนี่ยจะเป็นคำถามที่หินมากๆ
ครับ
อ่าใช่
เป็นคำถามเกี่ยวกับมุมมองของเราเกี่ยวกับสภาพสังคมไทย
ครับ
แล้วก็การทุจริตเป็นยังไง
ครับ
ในตอนแรกนิวก็บอกว่านิวไม่เคยได้ได้ทำอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องทุจริตเลย แต่ว่านี่ก็เป็นมุมมองของเราอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอเข้ามา เราก็รู้สึกว่ามันจะมีหน้าที่ของเขาคือการป้องกันปราบปรามแล้วก็การตรวจสอบทรัพย์สินใช่ไหมคะ
ครับ
ดูแล้วเป็นเรื่องของเจ้าหน้าที่หรือพนักงานในปปชที่ทำเป็นหลัก แต่ในบทบาทของเยาวชนที่จะทำได้แล้วเรารู้สึกว่ามันจับต้องได้ก็คือในส่วนของการป้องกัน
ครับ
ก็คือเป็นเรื่องที่เรามาสร้างเครือใช่ประชาสัมพันธ์
การประชาสัมพันธ์
การมาสร้างเครือข่ายในกลุ่มเยาวชน
ครับ ครับ
ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีๆนะ ที่เพิ่งเริ่มเริ่มต้นปีนี้เป็นปีที่สองแล้วแล้วก็เราก็
ครับ
เริ่มกระจายไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีกิจกรรมอย่างเช่น
ครับ
กิจกรรมตามภาคต่างๆ อย่างเงี้ย
อืม
ก็จะเป็นในลักษณะที่ค่อนข้างยืดหยุ่นไปตามสภาพการของแต่ละภาคว่าเราจะสามารถจัดกิจกรรมแบบไหนบ้าง
ครับ
โดยมุ่งไปที่กลุ่มเยาวชนเป็นหลักอย่างเงี้ยค่ะคืออย่างน้อยเราไม่รู้หรอกว่าคนฟังเขาจะได้รับในสิ่งที่เราต้องการสื่อไปมากน้อยขนาดไหน
ครับ ครับ
แต่เราก็ได้มีความหวังว่าว่ามันจะทำให้เขาได้รับรู้ถึงปัญหาแล้วก็การเคลื่อนไหวตรงนี้อะค่ะ
ครับศักดิกรอะไรครับเข้ามาเตรียมตัวอย่างไรบ้างครับกับโครงการนี้
ใช่
เริ่มแรกเลยก็คือเวลากรอกใบสมัครหรือว่าในรอบของการสัมภาษณ์ใช่ไหมครับก็ต้องมีการศึกษาข้อมูลดังนั้นผมจึงไปศึกษาข้อมูลมาเพิ่มเติมว่าการปัญหาทุจริตมันเป็นยังไงบ้างแล้วก็หน้าที่ของปปชมีมากน้อยเพียงใดใช่ไหมครับมันก็ทำให้มีความรู้มากขึ้นทำให้เออเห็นปัญหาของการทุจริตมากขึ้นกว่าเดิมแล้วก็รู้สึกอยากจะเข้ามาร่วมป้องกันร่วมประชาสัมพันธ์ในเรื่องของการป้องกันและปราบปรามการทุจริตมากขึ้นนะครับ
ครับ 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 ครับครับคุณผู้ชมครับและนี่ก็เป็นมุมมองนะครับของน้องๆเยาวชนในวันนี้ครับที่เขามองเห็นเรื่องของปัญหาการทุจริตการคอร์รัปชันครับส่งผลเสียต่อประเทศชาติอย่างไรบ้างครับอย่างน้อยๆนะครับที่เขามองเห็นนั่นก็คือเรื่องของการพัฒนาประเทศของเราช้าไปมากกว่าประเทศอื่นนะครับซึ่งต่างๆสิ่งต่างๆเหล่านี้ทำให้เขานั้นมีความสนใจครับที่จะเข้ามาร่วมในโครงการนี้ครับแต่ว่าการเข้ามาร่วมแล้วนะครับการที่จะนำองค์ความรู้ต่างๆครับที่ได้รับการส่งเสริมจากทางปปช.การที่วันนี้เขามีพลังนะครับในการต่อต้านกับปัญหาการทุจริตการคอร์รัปชันทุกรูปแบบของประเทศไทยกันแล้วช่วงหน้าครับเราจะกลับมาติดตามกันนะครับว่าวิธีการทำงานของพวกเขาเป็นอย่างไรกันบ้างในการสานต่อโครงการนี้ไปสู่สังคมครับช่วงหน้ากลับมาติดตามครับ
งบประมาณทุกปีอ่ะฝีมือท่านล้วนๆ
โต๊ะนี้ไม่มีการเสิร์ฟหรือไงเนี่ย
ใจเย็นครับท่าน โต๊ะนี้อ่ะ วี ไอ พี ครับ
ค่ะ อาหารมาแล้วค่ะ
มาแล้วครับ มาแล้วครับ
ถนน โรงเรียน สะพาน ชอบนักไม่ใช่เหรอ กินเข้าไปสิ กินเข้าไปเนี่ย กินให้จุกไปเลย
รู้ไหมเป็นใคร
อย่าให้คนโกงมีที่ยืนในสังคม องค์กรต่อต้านคอร์รัปชันประเทศไทย
เป็นไร
สกปรก
จะขายไหมเนี่ยฮะของเนี่ยจะขายไหม
ของขายแต่ไม่ขายคนขายเสียง ขี้โกง
ขี้โกง
ขี้โกงออกไป
ออกไปเลยออกไปเลยไป
อย่าให้คนโกงมีที่ยืนในสังคม องค์กรต่อต้านคอร์รัปชันประเทศไทย
ครับคุณผู้ชมครับกลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของสโมสรสุจริตในวันนี้แล้วนะครับ เรายังอยู่กับน้องทั้งสองคนครับ ซึ่งก็เป็นยูทูบนะครับในเรื่องของการต่อต้านกับกลโกงต่างๆครับกับปัญหาการทุจริตนะครับที่ทางด้านของปปชนั้นได้มีการขับเคลื่อนนะครับในภารกิจงานด้านของการป้องกันครับยังอยู่กับน้องนิวแล้วก็น้องต้นกันอยู่นะครับในช่วงนี้ครับเราจะมาพูดคุยกันนะครับว่าหลังจากที่ความสนใจของเรานะครับหลังจากที่ผ่านเกณฑ์ต่างๆ ในการเข้าร่วมโครงการแล้วครับในการดำเนินงานนะครับโครงการนี้ให้อะไรกับเราบ้างครับ
ก็ อย่างน้อยคือถ้าเกิดเราไม่ได้เข้ามาเราก็จะไม่รู้ว่าปปชมีบทบาทยังไง หรือทำหน้าที่ตรงไหนอะค่ะ
ครับ ครับ
แล้วก็พอเข้ามาเนี่ยเขาก็จะพูดว่าสิ่งไหนที่เราควรจะทำสิ่งไหนที่เราไม่ควรจะทำคือเขาก็จะพยายามปลูกฝังตัวเราไปด้วย
ครับ
แล้วก็อาจจะแก้ไขความคิดที่เราอาจจะนึกไม่ถึงตั้งแต่ตอนแรกด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับ ครับ
คืออย่างตอนแรกเนี่ยหนูมีความรู้สึกว่าชีวิตคนเรามันก็เป็นสีเทา
อืม
แต่ว่าในบางเรื่องเราก็ควรจะซีเรียสกับมันบ้าง
ครับ
ไม่ใช่ว่าไม่ใช่เห็นแค่ว่าก็ฉันเป็นอย่างนั้นฉันเป็นอย่างนี้เนี่ยมันชีวิตคนอ่ะใช่
อืม แล้วก็ปล่อยไป ครับ
แต่ว่าในบางเรื่องถ้าเราเห็นความสำคัญกับ กับสังคมเองด้วยเนี่ยบางอย่างเราก็ต้องเข้มงวดกับมันว่ามันต้องเป็นขาวหรือมันต้องเป็นดำเท่านั้น
ครับ อืม ครับ อย่างเช่นอะไรบ้างครับที่นิวบอกว่ามันจะต้องฟันธงไปเลย อันนี้คือขาว อันนี้คือดำนะครับ
ถ้าพี่คิดว่าการทุจริตเนี่ยสามารถเป็นสีเทาได้ไหม
อืม ครับ
การทุจริตสามารถ อันนี้เรียกว่าก็พอพอหยวนหยวนได้
คือบางทีอย่าง เออพอได้เพราะว่าอาจจะสร้างประโยชน์ให้กับสังคม
เออ หรือว่า
ครับ
หรือว่าบางอย่างคิดว่ายังไงคิดว่าควรจะผิดไปเลยไหมไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยไหม
อืม
อืม
นะครับ
หนูคิดว่ามันไม่ควรจะมีเรื่องหยวน
ครับ
สำหรับเรื่องนี้นะ
คือผิดก็คือผิด คือโกงก็คือโกงนะครับ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ถ้าอะไรที่เป็นเกี่ยวกับเรื่องของสังคมเนี่ยอย่าเอาประโยชน์จากการโกงเนี่ยเข้ามาอ้าง
ใช่ปัจจุบันที่
ครับ
ประเทศไทยมีในเรื่องของสีเทาอยู่เพราะว่าประเทศไทยมีเรื่องของระบบอุปถัมภ์
อืมสังคมอุปถัมภ์
มันฝังลึกอยู่ลาก
ครับ
ใช
อยู่ในประเทศไทยมานานมาก
่
ครับ
แล้วครับก็อยากจะให้มองเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญเลยนะระบบอุปถัมภ์เพราะว่าก็ถ้าเรายัง อุปถัมภ์อยู่เรื่อยๆมันก็ยังโกงอยู่เรื่อยๆอย่างเงี้ยมันก็จะไม่สามารถดึงปัญหาทุจริต
ครับ
การทุจริตคอร์รัปชันเนี่ยออกไปจากประเทศไทยได้สักทีอะครับ
ครับ คิดว่าความสำคัญนะครับของโครงการ Do Cheat Don't Cheat ตัวนี้ครับผมคิดว่ามันมีความสำคัญอย่างไร แล้วก็จะมาทำให้ พลังมันเกิดขึ้นกับเยาวชนเนี่ยได้อย่างไรครับ
คืออย่างน้อยคือการที่เราจัดโครงการนี้ขึ้นมาครับเพราะว่าเป็นการที่ดึงตัวแทนจากโรงเรียนต่างๆ จากมหาวิทยาลัยต่างๆเพื่อเพื่อมาเข้าร่วม
ครับ
มาฟังอุดมการณ์มาฟังเเสวนาที่เป็นเกี่ยวกับเรื่องของการป้องกันและปราบปรามการทุจริต
ครับ
อย่างน้อยถ้าเขาตระหนัก แล้วก็เขารับรู้เขาอยากจะร่วมแก้ไขปัญหานี้กับเรา
ครับ
เขาก็จะไปสร้างเครือข่ายต่อ
ครับ
อย่างน้อยในสองร้อยคนที่มาร่วมงาน สมมุติถ้าเขาเอ่อสนใจสิบคน แต่เขาไปสร้างเครือข่ายต่ออีกคนละสิบ
ครับ
มันก็จะมีอย่างนี้ไปเรื่อยๆอะครับมันก็อย่างน้อยมันทีละน้อยทีละน้อยแต่ว่ามันก็จะได้เยอะขึ้นที่จะเป็นเครือข่ายในการร่วมมือกันแก้ไขปัญหาการทุจริต
ครับ ครับ การทำงานล่ะครับนิวเรามีการทำงานอย่างไรบ้างครับในโครงการนี้ครับ
ก็ในการทำงานนะคะในคณะกรรมการของยุวทูตแต่ละรุ่นเนี่ยจะมีอยู่สิบคนก็คือจะมีประธานรุ่นรองประธานรุ่นแล้วก็ทั้งประธานและรองประธานทั้งสี่ภาคค่ะเหนือใต้กลางแล้วก็อีสาน
ครับ ครับ
ก็จะมีทั้งหมดสิบคณะกรรมการใช่ไหมคะทีนี้เนี่ยในรูปแบบของกิจกรรมเนี่ยเราก็จะดูความยืดหยุ่นความเหมาะสมของแต่ละภูมิภาคไปชื่อโครงการก็อาจจะแตกต่างกันไปรูปแบบด้วยเหมือนกันอะไรเงี้ยค่ะอย่างอันนี้ก็เป็นของภาคกลางซึ่งพี่ต้นเนี่ยเป็นประธานของภาคกลางก็จะเป็นเรื่องของ
อืม ครับ ครับ
Do Cheat Don't Cheat ในส่วนของตรงนี้เนี่ยก็ เป็นการเรียกว่าอะไรสานต่อจากยุวทูตรุ่นที่หนึ่งของภาคกลางปีที่แล้วก็เป็นชื่อโครงการนี้เหมือนกันนะคะ
ครับ ครับ นะครับคราวนี้เนี่ยในการจัดกิจกรรมต่างๆ หลากหลายหน่วยงานนะครับ โดยเฉพาะยิ่งครับกับทางปปชที่ได้มีการจัดกิจกรรมตัวนี้ขึ้นมา ไม่ใช่เพียงมุ่งหวังแค่ว่าจัดเพื่อที่จะให้มันเกิดมาเป็นในรูปแบบของงานเท่านั้น แต่ว่าอยากจะให้มันออกมาเป็นในเรื่องของรูปธรรม คิดว่าเยาวชนที่เข้าร่วมในโครงการนะครับในฐานะที่เราเองก็อยู่ในส่วนนั้นด้วยนะครับ จะได้อะไรจากโครงการนี้ครับ
ก็ มันก็ไม่พ้นเรื่องที่ว่า เราจะทำอะไรเพื่อสังคมได้บ้าง
ครับ
คือมันก็อาจจะมีหลายๆหน่วยงานและหลายโครงการที่เราสามารถเข้าร่วมได้ตามแต่ความสนใจของเราใช่ไหมคะถ้าเราสนใจในเรื่องของการต่อต้านการทุจริตเนี่ยแล้วเราเห็นว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญเราอาจจะมาคุยกับปปช.ดูไหมและหาแนวทางร่วมกันหนูคิดว่าเขาคงไม่สามารถแก้ปัญหาได้โดยตัวของหน่วยงานเอง
ครับ ครับ ครับ
ที่เพราะว่าเขาสามารถจัดการเฉพาะกับเจ้าหน้าที่ของรัฐ ที่มีความขัดแย้งกันในเรื่องการไต่สวนการตรวจสอบทรัพย์สินซึ่งมันมันเกินเลยหน้าที่ของไม่ใช่เกินเลยหน้าที่มันเหมือนกับว่าคนทั่วไปจะใช่จะนึกถึงได้ยังไง
อืมครับ อำนาจหน้าที่เราไม่ได้มีขนาดนั้นครับ
ใช่มันไม่ใช่อยู่ในตัวหนู
ครับ
ทีนี้เรามาแล้วก็เหมือนต้องมาลองคุยกับผู้หลักผู้ใหญ่เขาดูว่าแล้วเราสามารถทำอะไรได้บ้างล่ะ
ครับ
ใช่ค่ะหนูก็คิดว่าตรงนี้มันจะเป็นประโยชน์อย่างน้อยเนี่ยการแค่คุยเล่นๆกับเพื่อน
ครับ
แล้วลองพูดดูว่าที่เรามาทำตรงนี้เราทำแล้วเราได้อะไร
ครับ
หรือว่าปปช.พูดอะไรสามารถทำอะไรได้บ้างอะไรเงี้ยก็จะทำให้วง
ครับ
คือเข้าใจปปชมากขึ้นด้วย
มากขึ้นนะครับวันนี้
แล้วก็เข้าใจตัวการต่อต้านตรงนี้ด้วยว่ามันสำคัญยังไงใช
ครับ มากขึ้นด้วยมีวิธีการอย่างไรนะครับในการดำเนินไปให้มันสำเร็จขึ้นมาได้ต้นครับวันนี้เรามารวมตัวกันนะครับก็เป็นจำนวนหนึ่งของเยาวชนที่เข้าร่วมในโครงการนะครับแต่ว่าต้นคิดว่าต้นเองจะมีพลังสำคัญอย่างไรครับในการที่จะนำสิ่งต่างๆเหล่านี้ไปสะท้อนไปเผยแพร่ต่อสังคมแล้วก็ให้เกิดสิ่งดีๆขึ้นกับเรื่องของการแก้ไขปัญหาการทุจริตนะครับ
่ใช่
อย่างน้อยถึงแม้ต้นจะไม่ได้เป็นยุวทูตปปชเพราะว่าวาระมันหนึ่งปีใช่ไหมครับแต่ว่าหลังจากนั้นเราก็ยังจะคิดว่าเราอ่ะจะขอเป็นจุดเล็กๆจุดหนึ่งครับที่จะ
ครับ
สร้างถ้ามันมีหลายๆจุดรวมๆกันมันก็จะยิ่งใหญ่ใช่ไหมครับอย่างน้อยถ้าผมคนนึงไม่ทุจริต
ครับ ครับ
และอีกหลายๆคนที่ไม่ทุจริตมันก็จะมากขึ้น
ครับ
แล้วก็บอกต่อว่าเออไออย่างเนี้ยมันไม่ดีนะ
ครับ
เราก็บอกต่อไปเรื่อยๆว่าสิ่งที่คุณทำมันผิด ไม่ควรจะทำมันเป็นสิ่งที่น่ารังเกียจ
ครับ ครับ
แล้วถ้าทุกคนคิดว่าเออการทุจริตมันเป็นสิ่งที่น่ารังเกียจทุกๆคนแล้วก็ประเทศชาติมันก็จะดีขึ้นนะครับ
อันนี้คือความสำคัญนะครับวันนี้เองแกะดำต่างๆเหล่านี้นะครับถึงแม้ว่าจะมีจำนวนน้อยในการเปรียบเทียบกับระบบนะครับของสังคมในที่มีภาคประชาชนจำนวนเยอะๆก็ตามนะครับแต่แกะดำต่างๆเหล่านี้ครับจะช่วยทำให้สังคมของเราเองนะครับมีความขาวสะอาดขึ้นมาได้บ้างอย่างน้อยๆนะครับก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งความสำคัญครับกับโครงการดีๆต่างๆเหล่านี้ครับคุณผู้ชมครับก็ถือได้ว่าอนาคตของประเทศไทยของเรานะครับยังมีอนาคตที่สดใสกันอยู่ครับโดยเฉพาะยิ่งนะครับในการที่จะฝากความหวังไว้กับน้องๆเยาวชนเหล่านี้นะครับที่จะมาร่วมกันนะครับเป็นบุคลากรที่ดีแล้วก็เป็นพลังสำคัญครับในการขับเคลื่อนประเทศไทยให้เกิดการพัฒนาแล้วก็เกิดความยั่งยืนภายใต้ความโปร่งใสขึ้นมาได้นะครับเอาละครับคุณผู้ชมครับคุณผู้ชมนั้นก็มีส่วนร่วมนะครับได้ครับในการที่จะมาร่วมกันป้องกันแล้วก็แก้ไขปัญหาการทุจริตทุกรูปแบบที่เกิดขึ้นกับประเทศไทยนะครับร่วมกันทำงานครับกับทางปปชครับคุณผู้ชมที่มีเรื่องราวข้อมูลข่าวสารต่างๆครับทางด้านของการทุจริตการคดโกงการคอร์รัปชันในรูปแบบต่างๆนะครับสามารถจะส่งข้อมูลมาได้อย่างที่อยู่ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอแห่งนี้นะครับและคุณผู้ชมก็สามารถกลับมาติดตามรายการเราได้ใหม่นะครับในวันและเวลาเดียวกันนี้ครับสำหรับวันนี้ครับผมอันทิชาญคูหาเรื่องรองพร้อมกับทีมงานต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ
ช่วง บอกข่าวเล่าเรื่องดี
เมื่อวันที่ สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่ผ่านมา สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ หรือปปช. ร่วมกับบริษัทปตท.จำกัดมหาชน และกลุ่มทรู ได้จัดพิธีมอบรางวัลช่อสะอาด ประจำปี สองพันห้า ร้อยห้าสิบแปด ให้กำลังใจคนบันเทิง คนข่าว และสื่อสร้างสรรค์ป้องกันการโกง ตามแนวทางขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ชาติ ว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริตระยะที่สอง โดยมีรางวัลสื่อที่มีผลงานดีเด่น ด้านสนับสนุนและส่งเสริมการป้องกันและปราบปรามการทุจริต สาขารายการโทรทัศน์ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด รางวัลโล่ดีเด่น พร้อมเกียรติบัตรผู้ผลิตรายการโทรทัศน์จำนวน หก ราย รางวัลโล่เกียรติยศ พร้อมเกียรติบัตรผู้เผยแพร่รายการโทรทัศน์จำนวน สาม ราย รางวัลเกียรติบัตรผู้ผลิตรายการโทรทัศน์ที่มีส่วนร่วมในการส่งผลงานเข้าพิจารณาจำนวน เก้า ราย สำหรับรางวัลช่อสะอาดสำหรับบุคคลและองค์กรที่มีผลงานสร้างสรรค์สื่อดีเด่น ด้านสนับสนุนและส่งเสริมการป้องกันและปราบปรามการทุจริต สาขาโฆษณาประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด รางวัลเกียรติยศ พร้อมเกียรติบัตรสาขาโฆษณาจำนวน เจ็ด ราย รางวัลเกียรติบัตรผู้เผยแพร่โฆษณาที่มีส่วนร่วมในการส่งผลงานเข้าร่วมการพิจารณาจำนวน เก้า ราย รางวัลช่อสะอาดสำหรับบุคคลและองค์กรที่มีผลงานสร้างสรรค์สื่อดีเด่น ด้านการสนับสนุนและส่งเสริมการป้องกันการปราบปรามการทุจริต สาขาข่าวและสารคดีเชิงข่าว ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด รางวัลโล่เกียรติยศและกิตติบัตรผู้เผยแพร่ข่าวและสารคดีเชิงข่าวจำนวน เก้า ราย รางวัลโล่เกียรติยศ พร้อมเกียรติบัตรผู้ผลิตข่าว หรือสารคดีเชิงข่าวจำนวน สิบสี่ ราย รางวัลผู้ผลิตข่าว สารคดีเชิงข่าว ส่งผลงานเข้าพิจารณาจำนวน สิบ ราย ทั้งนี้ยังมีการมอบรางวัลสำหรับผู้ชนะการประกวดสื่อป้องกันการทุจริต ภายใต้แนวคิดทุจริตคิดโกงชาติจะพินาศทั้งราชรัฐ ได้แก่ สื่อป้องกันระดับมัธยมศึกษา รางวัลสื่อป้องกันการทุจริตในระดับอุดมศึกษา โดยนายปานเทพกล้านรงค์ราน ประธานปปช.กล่าวว่า ปปช.คาดหวังว่ารางวัลเหล่านี้จะเป็นก้าวย่างที่สำคัญที่นำไปสู่ความแข็งแกร่งในการสร้างเครือข่ายภาคสื่อมวลชน และได้รับความร่วมมือในการสร้างสรรค์ผลงาน เพื่อเสริมสร้างความซื่อสัตย์สุจริตให้เกิดขึ้นในสังคม และสอดคล้องกับการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ชาติ ว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ ระยะที่สอง ที่มุ่งหวังให้กับคนในสังคม มีวินัย โปร่งใส ยึดมั่นคุณธรรม จริยธรรม และร่วมป้องกันและก็ปราบปรามการทุจริต เป็นที่ยอมรับในระดับสากล
สำนักงานปปช ขอตั้งปณิธานตามรอยพ่อขอทำดี
เมื่อคิดเรื่องใดสิ่งใดต้องทำใจให้มั่นเป็นกลาง มีเหตุ มีผล มีความจริงใจ และสุจริตเที่ยงตรง เพื่อความคิดจักได้กระจ่าง แน่วแน่ เห็นถึงจุดหมายและประโยชน์ที่แท้ของภารกิจของตนอย่างถูกต้องครบถ้วน
มีรายได้มากก็เสียภาษีมาก มีรายได้น้อยก็เสียภาษีน้อย นี่คือหลักความเป็นธรรมในการเสียภาษี ทว่าหลายต่อหลายครั้งที่รายได้จากการจัดเก็บภาษีได้ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วย ทั้งโดยรู้เท่าไม่ถึงการและเจตนาหลบเลี่ยง งานตรวจสอบภาษีด้วยความเที่ยงธรรมและโปร่งใส ย่อมส่งผลให้เงินภาษีทุกบาททุกสตางค์คืนสู่สังคมอย่างเป็นธรรม
เวลาเราตรวจเนี่ยเราอย่าคิดว่า ผู้เสียภาษีเนี่ยเป็นผู้ร้ายนะคะเราต้องฟังเขาให้ความเป็นธรรม แต่ถ้าเขาทำไม่ถูกเราก็ให้คำแนะนำ